อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า 4.68 ล้านครัวเรือนนะคะสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าไร่ละ 7,000 บาทคืออะไร ไร่ละ 1,000 บาทยังคงมีต่อหรือไม่ และเงินช่วยเหลือชาวนาโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 จะนำเข้าครม.เมื่อไหร่ เริ่มแรกเรามาติดตามไร่ละ 700 บาทค่ะ ไร่ละ 700 บาทเนี่ยเป็นโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตของกรมการข้าววงเงิน 15,260 ล้านบาท เป็นโครงการที่จะต้องจ่ายเงินผ่านศูนย์ข้าวชุมชน แต่ล่าสุดนะคะมีหนังสือด่วนที่สุดจากทางสำนักงบประมาณค่ะ ยืนยันจากคณะกรรมการกมธ.นะคะคุณผู้ชมว่าให้เร่งรีบจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศโดยไม่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนทำให้พี่น้องเกษตรกรจะได้รับการโอนเงินไร่ละ700 บาท 3,500 บาทต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะ ส่วนเวลารอติดตามอีกครั้งหนึ่งส่วนไร่ละ 1,000 บาท แล้วก็ประกันรายได้ข้าวปี 4 เป็นโครงการของทางกระทรวงพาณิชย์เป็นคนละโครงการกันนั่นเองค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่ม